A B C F G
สวัสดีคุณผู้ชมหน่อย
ผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อไอติม
ชื่อทีม
จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บ โอเค จุ๊บดีจุ๊บดีดี โอเค ไอติมมาที่ วันนี้พาหนูไอติมมาฉีดวัคซีน ไอติมเก่งมากเลยไม่ร้องไห้ เพราะคนดื้อ
จนดื้อ
ใช่ไหม
ใจ
ใช่ไหมคะ
这个
ใช่จ้า
这个
Okay. ไอติมมาเดินโลตัสต่อ
的的的
มาช้อปปิ้งโลตัส
的冰的的
ใช่ไหม
这个。D E
จับรถดีๆ จับรถดีๆ ไม่เอา ไม่เอาตอนนั้นกล่องใหญ่ อะไรเอ่ย
พ่อแกให้หน่อย
ตัวนี้อะไรแกะไม่ได้ ตัวนี้ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย ต้องไปจ่ายตังค์ก่อนนะเนี่ย เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นไปดูดาวไป
เราอ่ะ
ไปดูดาวไหม ดูดาวไหมคะ ไม่เอาอยู่ในกล่อง แพง ราคาแพง สามร้อยเลย สามร้อยบาท ดูอะไร ดูตุ๊กตา ดูตุ๊กตา หา เอา เอาตุ๊กตา เอาตุ๊กตาไป เอาตุ๊กตาไป
และนี่
อ่ะ จับตุ๊กตาทางนี้ ทางนี้ตุ๊กตาทางนี้ เอาอะไร เอาแมวไหม อันนี้ไหมนี่ อันนี้อะไร อันนี้อะไร หมาอะไรเนี่ย
หมา
เอาไหม ไป
โอ้
เนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวหนึ่ง
โอ้
เอาตัวนั้นด้วยเหรอ อ่ะจับดีจับดีจับดีดี
โอ้ติ๊กเกอร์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 
ติ๊กเกอร์โอ้ติ๊กเกอร์ไม่สวย ติ๊กเกอร์ไม่สวยเลย ไม่สวย
สวยโอ้ยจังก็
เอาหมีลงเอาหมีลงข้างล่าง อันนี้ไหม
เอา
ไป
เออ
ติ๊กเกอร์อะไร
ติ๊กเกอร์ เอ บี
เอ บี จี หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอ บี จี ไม่มี เออ เอามือออกก่อนแล้วเดี๋ยวโดนเสาเอามือออกก่อน อะไรแม่ อะไร ตัวไหน
เอาติ๊กเกอร์ไหน เอ บี จี
ไหน เอ บี จี
เอ บี จี ตัวนี้ เอาเอาเพนกวินมา
เป็ด มีเป็ดด้วย
เฮ้ย
จับดีๆจับดีๆไม่ได้เอามาด้วย <laughs> ไม่เอาเข้าปากนะ เก็บก่อน พาไอติมมาช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งไม่มีตังค์ ไม่ดูหรอกไม่มี ใช่ไหมคะ
这个，
ใช่จ้า
这个，
ไอติมมาเดินโลตัสต่อ
的的的，
มาช้อปปิ้งโลตัส
这边的的，
ใช่ไหม
这个，
ใช่ไหม
โม
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ย้ม <laughs>
อิี กดแต่
ไหนดูจมูกดิ ดูจมูกดิ ดูจมูกดิอ่ะถ่ายจมูกดิ ถ่ายจมูกหนู โอ้ ไม่ต้องโยกหนีถ่ายจมูกหนู ว้า <laughs> ถ่ายจมูกหนู หนูไอติมขี้ดื้อ
นอนที่เดิน
ได้อะไรมาในมือ
มา
ได้อะไรมาในมือ เอา เอาให้ดูดิ เอาให้ดูดิ เอาให้ดูหน่อยค่ะ ได้อะไรเนี่ย อะไรเอ่ยเนี่ย อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เอ บี ซี
A B C E F G H I N N
ใช่ไหม
O B
ใช่ไหมคะ
D 这个 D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 
ใช่ อ่ะถือถือถือ ใช่ไหม
D ได้ได้กด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
กด นะ
อ่ะยิ้มให้กล้องหน่อย
อี
ว้าว ในในตุ๊กตาตุ๊กตาหนูตุ๊กตาหนูหมีอยู่ไหนหมี ได้หมีมากี่ตัว โอ้ย ถ่ายรูปให้พี่จิ๊บดูด้วย ให้พี่จิ๊บดูด้วย เดี๋ยวพี่จิ๊บดู พี่จิ๊บดูในโทรศัพท์ โอ้ยของไอติมเป็นสีชมพู
จำมันมันน้ำ
แม่ไปไหนแล้ว
บาปไม่ต้อง
แม่ไปไหน แม่ไปไหน
อืมบ่จึงอยากไป
ไอติมไปไหน เดี๋ยวเอาโดนัทไหม เอาโดนัทไหม
ฮะ
เหม็นอยู่เหม็นอยู่ลูก เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวเข้ามาโลตัส เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาโดนัท เดี๋ยว
ไม่ติ๊กเกอร์หนูไหน
เดี๋ยวเข้ามาเอา
เอาติ๊กเกอร์บ่
ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ดิใส่ติ๊กเกอร์ด้วย
โอ้ย
ติ๊กเกอร์น้องไปไหน น้องว่าติ๊กเกอร์ไปไหน เออเออเออ บรอกโคลี่
พ่อบอกให้ขึ้นหน่อย
เปิดไหน ยังไม่จ่ายตังค์เลย รอจ่ายตังค์ก่อนลูก อุ้ยมีส้มด้วย ส้ม เอาส้มไหม เอาส้มได้ไหม กินเจนะ เต็มอีกแล้ว บาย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 หน่อยบายบายหน่อย
บ๊ายบา
บาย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 ส่งจูบด้วยส่งจูบด้วย
ย
โอเคค่ะ